สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้ ไมค์ก็มากับชุดงานของ Wide Body นะคะ จะมาเป็นรุ่นของ Wildtrak นะคะ จะเป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านนะคะ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ เฉพาะสีบรอนซ์เงิน สีขาวนะคะ สีดำ สีเทาดำนะคะ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษนะคะ สีไฮไลท์ของ Wildtrak เลยนะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ ราคาจะบวกเพิ่มเข้ามา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันเลยดีกว่านะคะว่า Wide Body ที่มายตกแต่งให้กับลูกค้าวันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ไหน ด้านนี้เลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะคะ จะมาเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลย จะทำเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ พร้อมใส่เป็นไฟ แอล อี ดี สาม ดวงแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตัวกันชนด้านหน้านะคะ ไมค์ก็จะถอดตัวเดิมนะคะ คืนให้กับลูกค้าแล้วก็ทำงานขึ้นมาใหม่เลยนะคะ จะทำเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ Wildtrak นะคะ ขับสองไมค์ต้องแจ้งก่อนว่าตัวเซ็นเซอร์ของเขานะคะ ด้านหน้าจะมีให้กับลูกค้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุดนะคะสำหรับตัว Wildtrak อันนี้ก็คือเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในระหว่างเวลาเราขับรถนะคะ แบบรถอยู่ใกล้ๆ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะสำหรับตัวไฟนะคะที่เพิ่มเติมไปไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี อยู่แล้ว แต่ไมค์จะใส่เป็นตัวคีบมัดแตงสามคีบให้กับลูกค้า ตัว Daylight ตัวนี้เขาก็จะมีมาอยู่แล้วนะคะ สำหรับไฟตัว C ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ชุดงานของ Wide Body นะคะ เขาจะตีโป่งนะคะมาให้กับลูกค้านะคะถึง สอง นิ้วเลยนะคะ ก็คือด้านหน้าด้านข้างทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง สี่ ด้านเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มความบึกบึนนะคะ ให้กับตัวรถดูใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ในของ Raptor ก็ว่าได้นะคะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นชุดงานของเขาแบบเรียบประมาณนี้เลย ก็จะเป็นประมาณอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์แก้มข้างนะคะ จะทำเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ Monster เอ ที สาม นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ อยากได้ซีรีส์ไหนนะคะ ขนาดไหนนะคะ ลายแม็กก็จะมาเป็นของ Marvel นะคะ สำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ ไมค์จะใส่เพิ่มเติมไปคือชุดครอบไฟนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ในสเต็ปแบบนี้เลย ถ้าไมค์เปิดอ่าในไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินนะคะ เขาจะวิ่งแบบนี้ แต่ถ้าไมค์ปิดนะคะ เขาจะขึ้นเป็นตัวไฟ on สีขาวทันทีเลยนะคะ แพนกล้องมานะคะ จะเห็นในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ไมค์ก็ส่งให้กับลูกค้าเลือกนะคะ มีมากกว่า ห้าสิบ ลายนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากออกแบบเองนะคะ ดีไซน์เองเป็นเอกลักษณ์ของเราก็ได้เช่นกันนะคะ ค่ะมาพร้อมกับบันไดข้างตัวนี้เลยนะคะ จะมาเป็นงานของ Limitless นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตะแกรงนะคะ สามารถใช้งานได้จริงแข็งแรงนะคะ ตัวเดิมนะคะที่มาจากโรงงานไม้ก็คืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak ก็ว่าได้นะคะ ก็จะมาเป็นตัว sport bar สีดำนะคะ ตัดด้วยสีส้มนะคะ คือ Wildtrak ทุกๆ สีเลยจะมี sport bar นะคะ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์เนาะ ชุด Wide Body นะคะ ดูมุมองศานะคะ ด้านข้างของเขาจะตีโป่งนะคะ เท่ากับด้านหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟท้าย แอล อี ดี สี smoke ทรงเมกาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะ ตัวเก่าไมค์คืนให้นะคะปลั๊กตรงรุ่นนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบนะคะ กระบะท้าย FORD นะคะทำเป็นสีบรอนซ์เงินตัดด้วยสีดำด้านนะคะ พร้อมตัวนี้เลยนะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะ จะเป็นทรงของตัว G นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถไปใส่ห่วงแดงได้นะคะเผื่อแบบว่าเอาไว้ลากจูงหรือว่าอะไรอย่างนี้สำหรับนะคะ ตัวนี้ไมค์ก็เคยแจ้งไว้หลาย ๆ คลิปแล้ว ถ้าเป็นชุด Wide Body นะคะเขาก็ต้องหากันชนนะคะที่เข้ากันเพราะว่า Wide Body เขาจะตีโป่งออกมา ซึ่งงานของตัว G ตัวนี้ก็คือว่าเข้าล็อกพอดีเลย ก็คือเป็นเซตของเขาพอดีเลยนะคะ เหมาะสำหรับที่จะใส่กับชุด Wide Body มาก ๆ เลยนะคะ ค่ะสำหรับชุดแต่ง Wide Body ใน Wildtrak คันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ในไลฟ์สไตล์นะคะ ที่เราสามารถออกแบบเองได้ก็โทรหามายได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มายยินดีให้คำปรึกษานะคะ อยากได้แบบไหนคุยกับมายตรงๆนะคะ มายพร้อมเปิดใจคุยนะคะสำหรับวันนี้มายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับตัวชุดแต่ง Wide Body นะคะ คันเท่ๆคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ